ฝนครับ
ธงเขียวขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องสายตาทุกคู่มองมาที่ฐานจุดโรงสีถาวร เป็นเจ้าภาพเมื่อวานนี้ขบวนแห่ก็ไปอยู่ที่นั่นหลังจากปี2 ปีที่แล้วประสบวาตภัยเสียหายยับเยินวันนี้ฟื้นตัวได้แล้วขอร่วมทำบุญกับพี่น้องชาวนาเราของเราขอให้เจริญเจริญขอนับจาก5 3
4 2
1
โรงสีข้าวถาวร
โอ้ยคักเลย
บั้งไฟพญานาคจุดบนดินโอ้โหขึ้นแหวกสายฝน พี่น้องแงนหน้าขึ้น ฝนก็ที่เข้าตาบ่นี่ผู้บนจับเวลาเสียจังไหนเนาะบ่เนี่ย หมูน้ำหมูฝนขึ้นไปแล้วถาวรจงเจริญ บั้งไฟหมื่นครับ ขึ้นห้านเลยครับคุณกนิกากับหมู่บ้านคัทลียาสองบั้งสุดท้ายบั้งไฟหมื่น เตรียมเลยครับโอ้ยพี่น้องก็จะเป็นเอากำลังใจให้โรงสีขาวถาวรเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงสีขาวถาวร ว้าวผู้ว่าหอดว่าเห็นอย่าง มนอยู่ใต้ห้านพี่ครับ หมอลำมาทำไมละ
ล่ำนั่นไหนกันล่ำอยู่ใต้ห้านนั่นละ
หมอแค้นความเหรอหมอลำมาแล้ว
ล่ำใส่แม่อยู่หันละเอา ดึกเลยดึกอยู่ใต้ห้านนั่นละ <laughs> อันนั้นเด้อ
ลูกสาวผู้แทน